ญาณบารมี7อย่าง ผู้เป็นเทวดามาเกิด ผู้ที่ฝ่ามือมีกากบาท บุญบารมีตามทรงข้ามภพชาติ เพราะว่าผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น มีสภาวะทางจิตที่ละเอียด มีสมาธิที่ดีเลิศ ส่งผลให้มีความคิดสร้างสรรค์ในการดำเนินกิจการต่างๆ ซึ่งจะทำให้มีพลังงานในการทำงานได้อย่างต่อเนื่อง หลายคนมีจิตที่สามารถสัมผัสถึงพลังงานรอบๆตัว การล่วงรู้จิตใจของผู้อื่นนั้นเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าจิตมนุษย์นั้นโดยทั่วไปมีความอ่อนไหวในทางอารมณ์ความรู้สึก แต่จิตใจของผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น มีความนิ่งสงบ ดังนั้นจึงมีความสามารถในการรับรู้อารมณ์ได้ นอกจากนั้นแล้วในบางกรณีบางท่านยังมีความสามารถในการล่วงรู้เหตุการณ์ทั้งในอดีตทั้งในอนาคต เนื่องจากสภาวะจิตของผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ผ่านการสั่งสมบารมีมาข้ามภพข้ามชาติจึงทำให้มีศักยภาพนี้ติดตัวมาตั้งแต่เกิด แต่อาจจะมีมากบ้างน้อยบ้างในแต่ละคนแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมที่เติบโตมาและชีวิตความเป็นอยู่ในปัจจุบัน เช่นการรักษาศีล การเจริญภาวนามาประกอบ ในวันนี้จะได้นำเสนอในเรื่องของศักยภาพทางจิตของผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือกัน เพื่อดูว่าแต่ละท่านนั้นมีบารมีในด้านใดบ้าง ญาณบารมีนั้นสามารถแบ่งออกได้เป็น7อย่างดังต่อไปนี้ 1. บุเพนิวาสานุสติญาณ คือปัญญาที่สามารถระลึกชาติได้ในอดีตของคนหรือสัตว์ได้ 2. จุตูปาตญาณ คือปัญญาที่รู้ว่าคนหรือสัตว์ก่อนจะมาเกิดเป็นอะไรมาก่อน เมื่อตายแล้วไปเกิดเป็นอะไรต่อไป 3. เจโตปริยญาณ คือปัญญาที่รู้ใจคน รู้อารมณ์ความคิดจิตใจของคนและสัตว์ 4. อตีตังสญาณ คือปัญญาที่รู้เรื่องในอดีต เหตุการณ์ที่ล่วงมาแล้ว ทั้งในอดีตชาติ ปัจจุบันชาติของคนและสัตว์ 5. ปัจจุปันนังสญาณ คือปัญญาที่รู้เรื่องในปัจจุบันว่าขณะนี้ใครทำอะไรอยู่ และมีสภาพอย่างไร 6. อนาคตตังสญาณ คือปัญญาที่รู้เรื่องในการต่อไปว่าคนสัตว์สภาพวัตถุเหล่านี้ต่อไปจะเป็นอย่างไร รู้ได้ตามภาพที่ปรากฏ ถ้าภาพที่ปรากฏไม่ชัด ก็อธิษฐานถามก็จะรู้ชัดและไม่ผิด 7. ยถากรรมมุตตญาณ คือปัญญาที่รู้ผลกรรม คือรู้ว่าคนเราที่ทุกข์หรือสุขทุกวันนี้ทำกรรมอะไรมาในอดีตชาติและปัจจุบันชาติจึงเป็นเช่นนี้ และจะแก้ไขได้หรือไม่ประการใด อภิญญาหก อภิญญาแปลว่าความรู้อย่างยิ่งสูงกว่าญาณ เมื่อเราฝึกการใช้ญาณทั้ง7จนคล่องแคล่วชำนาญดีแล้ว อภิญญาจะค่อยๆเกิดตามมา อภิญญาทั้ง6ได้แก่ 1. อิทธิฤทธิ์ คือแสดงฤทธิ์ต่างๆได้ เช่น อยู่ยงคงกระพันล่องหนหายตัวย่นระยะทางได้ เหาะเหินเดินอากาศได้ ดำดิน เดินบนผิวน้ำ หรือเดินลงไปในน้ำได้ 2. ทิพยโสต คือการมีหูทิพย์ สามารถฟังเสียงในที่ไกลหรือเสียงอมนุษย์ ได้ยินเสียงสัตว์เสียงเทพเสียงพรหม รู้เรื่อง 3. จุตูปาตญาณ รู้การตายและการเกิดของคนและสัตว์ แต่รู้หมดทุกภพชาติ ถ้าญาณธรรมดาจะรู้เพียง 4-5 ชาติ แต่อภิญญารู้หมดทุกภพทุกชาติ 4. เจโตปริยญาณ รู้วาระจิต รู้ความคิดในใจของคนและสัตว์ได้ 5. ปุพเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกชาติต่างๆของคนหรือสัตว์ได้ทุกภพชาติ 6. อาสวัคขยญาณ คือปัญญาที่ขจัดอาสวะกิเลสตัณหาให้หมดสิ้นไป อภิญญาข้อนี้เองจะเป็นหนทางให้หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดได้ สมถะแปลว่าความสงบกายวาจาใจ วิปัสสนาแปลว่าการทำปัญญาให้เห็นแจ้ง กรรมฐานก็คือการกระทำตั้งมั่นอยู่ สมถะวิปัสสนากรรมฐานก็คือการกระทำตั้งมั่นอยู่ เพื่อให้เกิดความสงบทางกายวาจาใจ เป็นการทำปัญญาให้เห็นแจ้ง ฌานคือการหยั่งรู้หรือการเพ่งในองค์กรรมฐาน ฌานนั้นมีสี่รูปฌานและสี่อรูปฌาน รวมกันเราเรียกว่าสมาบัติ8และอุปสรรคขวางกั้นฌานคือนิวรณ์5พระพุทธเจ้าสอนให้เราเริ่มจากทาน คือการรู้จักการให้เพื่อลดความตระหนี่ถี่เหนียวหรือละความโลภก่อน แล้วจึงมาถึงศีล คือการไม่เบียดเบียนกัน สมาธิคือการฝึกจิตตั้งมั่นในการบำเพ็ญเพียรภาวนา จนเกิดญาณคือการหยั่งรู้ แล้วก็จะเกิดฌานคือปัญญานั่นเอง อย่างที่เราเรียกว่าทานศีลสมาธิปัญญา ฌานนั้นมีสี่รูปฌานและสี่อรูปฌาน ฌานหนึ่งหรือปฐมฌานมีองค์ประกอบ5อย่างคือ วิตก วิจาร ปิติ สุข และเอกัคคตารมณ์ วิตกก็คือยังภาวนาพุทโธอยู่ วิจารคือการคิดว่าพุทหายใจเข้าโธหายใจออก ปิติมีอาการ5อย่างคือขนลุกน้ำตาไหล ตัวโยกตัวลอย ตัวขยายใหญ่ขึ้น สุขคือจิตที่อิ่มในอารมณ์ เอกัคคตารมณ์คือจิตที่มีอารมณ์เป็นหนึ่งไม่ฟุ้งซ่าน ฌานสองหรือทุติยฌานจะมีเพียงแค่ปิติสุขและเอกัคคตารมณ์ ฌานสามหรือตติยฌานจะมีเหลือเพียงสุขกับเอกัคคตารมณ์ ฌานสี่หรือจตุ ตคฌานคนเรานั้นส่วนมากจะติดอยู่ในฌานสามจะมีแต่สุขกับเอกัคคตารมณ์ หรือจิตที่มีอารมณ์เป็นหนึ่งเมื่อสุขแล้วก็ไม่อยากคิดอะไรจึงติดอยู่ในสุขไปไหนไม่ได้ฌานหนึ่งถึงฌานสามเรียกว่าสมถกรรมฐานคือความสงบในกายวาจาใจ ถือเป็นสมถกรรมฐานเราต้องใช้ วิธีวิปัสสนาด้วย วิปัสสนาก็คือการทำปัญญาให้เห็นแจ้งเมื่อจิตสงบอยู่ในฌานแล้วให้รีบพิจารณาพระไตรลักษณ์คือทุกขังอนิจจังอนัตตา ลักษณะสามอย่างคือถ้าเรานั่งสมาธิไปนานๆมันก็จะเกิดความปวดเมื่อยความไม่สบายกายไม่สบายใจเราเรียกว่าทุกขังคือภาวะที่ทนได้ยากอนิจจังคือความไม่เที่ยงเราจะนั่งอยู่อย่างนี้ทั้งวันทั้งคืนทั้งเดือนคงจะไม่ได้จะต้องเปลี่ยนแปลงจากนั่งเป็นยืนเดินนอนการเปลี่ยนแปลงนี้เราเรียกว่าอนิจจังคือความไม่เที่ยง อนัตตาคือกายที่ไม่ใช่ของเราถ้าเป็นของเราเราจะต้องไม่เจ็บไม่ป่วยไม่แก่ไม่เฒ่าเพราะกายนี้ไม่ใช่ของเราเป็นอนัตตาตัวไม่ใช่ตนของเราความตายไม่มี ท่านผู้ฟังครับที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนั้นก็เป็นเรื่องของญาณบารมีที่เราได้รวบรวมกันมาและก็ขอให้ท่านผู้ฟังที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือทุกท่านหมั่นรักษาศีลบารมีและปฏิบัติให้สม่ำเสมอเพื่อสร้างพลังจิตตานุภาพและสร้างฐานบารมีให้สูงยิ่งยิ่งขึ้นไป สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ